ในส่วนของ CQK หม่าล่าเนี่ยนะครับขึ้นชื่อติด1ใน3ของร้านหม่าล่าเขาบอกว่าดีที่สุดเลย
คือ CQK เนี่ยก็น่าจะเป็นร้านหม่าล่าแรกๆที่ทำให้คนไทยเนี่ยรู้จักในเรื่องของการกินหม่าล่า ต้นตำรับของหม่าล่าเนี่ยมาจากฉงชิ่งคำว่าหม่าในภาษาจีนทำให้ชาล่าแปลว่าเผ็ดเผ็ดอย่างเดียวไม่พอต้องชาด้วยชาอย่างเดียวไม่พอต้องร้อนด้วย
อืม
เพราะฉะนั้นพอกินไปแล้วเนี่ยทำให้คนติด
ครับผม
ทำให้อร่อยนะครับคือความ อร่อยและสะใจ
อยู่ตรงเอกมัยซอย 7 นะครับ
คุณผู้ชมครับและตอนนี้เราก็อยู่กับเฮียย้งครับผู้บริหารของ CQK หม่าล่าครับสวัสดีครับเฮียย้งครับ
สวัสดีครับผมดร.ชาวัฒน์พานิชเสรีวิสิทธิ์ก็ถือว่าเป็นหนึ่งในผู้บริหารเป็นที่ปรึกษาให้กับทาง CQK เขานะครับ ที่ร้านหม่าล่าตรงนี้เป็นสาขาใหม่ของ CQK
อืม ครับผม
ตอนนี้ CQK ทั้งหมดที่เปิดอยู่มีทั้งหมด7สาขา
ครับ
ก็จะมีพัทยาจะมีเทียมร่วมมิตร
ครับ
จะมีซีคอน
ครับ
จะมีเลียบทางด่วน และจะมีบรรทัดทอง
อืม
สาขาเอกมัยทองหล่อเนี่ยเป็นสาขาใหม่ล่าสุด
ครับ
ดูแล้วอบอุ่นแล้วก็เด็กๆชอบมาก
เรียกได้ว่าสาขาเนี้ยสะดุดตาจริงแล้วก็การตกแต่งร้านเนี่ยก็สีสันสดใสแล้วก็มีการนำเอาตัวการ์ตูนต่างๆที่กำลังเป็นที่นิยมตอนนี้มาเป็นประดับตกแต่งร้านด้วย
ใช่ครับใช่ครับตรงนี้เพราะว่าเรามองว่า
นะครับ
มันเป็นย่านเศรษฐกิจของประเทศไทยแล้วก็พื้นที่ตรงนี้กว้างขวางเพราะว่าสามารถจอดรถยนต์ได้มากกว่า
ครับผม
50-60 คัน
พูดถึงเรื่องของหม่าล่านะฮะขึ้นชื่อติด1ใน3ของร้านหม่าล่าเขาบอกว่าดีที่สุดเลยตรงนี้เนี่ยนะในส่วนของ CQK หม่าล่าเนี่ยนะครับ มีความโดดเด่นหรือว่าแตกต่างจากร้านหม่าล่าอื่นๆนี่อย่างไรอะครับ
คือ CQK เนี่ยก็น่าจะเป็นร้านหม่าล่าแรกๆที่ทำให้คนไทยเนี่ย
ครับ
รู้จักในเรื่องของการกินหม่าล่า
ครับผม
ทีนี้ความโดดเด่นของที่นี่นอกเหนือจากเรามีการบริการที่ดีแล้ว ยังมีอาหารที่เราเน้นในเรื่องของคุณภาพ
ครับผม
ที่มาของอาหารแล้วก็ความสะอาดแล้วก็รสชาติเนี่ยรสชาติดั้งเดิมของหม่าล่าแต่ว่าหม่าล่าเนี่ยน้ำของเราจะมีอยู่หลายชนิดมากก็ต้องให้พนักงานเขาแนะนำว่าเราชอบเผ็ดแค่ไหนเราชอบน้ำอะไรแล้วก็การกินหม่าล่าที่ถูกต้องแบบไหน
อืม ครับ ครับ ครับผม
มาครั้งแรกสามารถถามน้องๆเขาได้ทุกคนเลยครับ
ครับผมเอาจริงๆนะต้องอ่ะไม่เคยกินหม่าล่ามาก่อนเลยเราเลยไม่รู้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยหม่าล่ารสชาติที่แท้จริงมันเป็นอย่างไรต้นตำรับเลยเนี่ยของหม่าล่านี่มันเป็นยังไงล่ะครับ
คือต้นตำรับของหม่าล่าเนี่ยมาจากฉงชิ่ง
อืม
นะครับ ทีนี้ทุกวันนี้ที่จีนเขาก็นิยมมาก คำว่าต้นตำรับเนี่ยขอเล่าเอาภาษาจีนมาแปลก่อน
ครับ
นะครับคำว่าหม่าในภาษาจีน ในความหมายก็คือทำให้ชา
ครับ
นะล่าแปลว่าเผ็ด
ฮะ
เอาสองตัวนี้มารวมกันแล้วเวลาเรา ทานหม่าล่าหรือกินหม่าล่าเนี่ย จะได้รสชาติทั้งเผ็ด ทั้งชา
ครับ
เพื่อความ อร่อยและสะใจเผ็ดอย่างเดียวไม่พอ
ฮะ
ต้องชาด้วยชาอย่างนั้นไม่พอประเทศจีนหนาว
ครับ
ต้องร้อนด้วยเพราะฉะนั้นพอกินไปแล้วจะทำให้คนติด
อืม ครับผม
ทำให้อร่อยนะครับ
อย่างการกินหม่าล่าเนี่ยถ้าเกิดเป็นที่เมืองจีนอย่างเงี้ยครับเราจะต้องไปกินในร้านอาหารไหมหรือว่าชาวบ้านเขากินกันตามวิถีชีวิตอยู่แล้ว
คือหม่าล่าในจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นวิถีชีวิตของชาวบ้าน
อืม ครับ
นะ ทุกบ้านเขาก็ทำกินกันเหมือนเราทำกินต้มยำแต่หม่าล่านี่คือเขาไม่ต้องการแค่เผ็ดแสบอย่างเดียวเขาต้องการแบบหม่าด้วยก็เลยเอา
ครับ
ไอความชาเนี่ยมันเป็นเม็ดมะแขวน
อ่าฮะ
อ่ะ ทีนี้นอกเหนือจากสองตัวนี้มันยังมีเครื่องเทศหลากหลายชนิดที่เอาไปปรุงเป็นน้ำหม่าล่า
ครับผม
พอน้ำหม่าล่าอร่อยแล้วเนี่ยเขาก็จะเอา จะเป็นผักจะเป็นเนื้อสัตว์ นะโดยเฉพาะ กบ
อืม
เพราะหม่าล่าเนี่ยเขาจะกินคู่กับกบเวลาไปกินกับหม่าล่าแล้วมันเข้ากันดีที่สุดเพราะฉะนั้น CQK เนี่ยนอกเหนือจากมีเนื้อสัตว์ยังมีกบเป็น signature ของร้านนี้ด้วย ซึ่งเลี้ยงอยู่ที่คลองเก้าปทุมธานี
อ๋อ ครับผม
เป็นกบเลี้ยงพิเศษอยากจะแนะนำว่ามา CQK นอกเหนือจากสั่งอาหารอื่นๆแล้ว
ครับ
ให้สั่งกบด้วย
ทีนี้มีอย่างหนึ่งที่รู้สึกสะดุดตาวางอยู่ตรงหน้าเราครับ
อ๋อ
น้ำแร่บริสุทธิ์ทาวรัสอันนี้คือเป็นน้ำแร่ที่เราสามารถที่จะหาดื่มได้เฉพาะที่ CQK หรือเปล่าฮะ
แนวคิดของ CQK ก็คือ 1. จะหาวัตถุดิบไม่ว่าจะเป็นเครื่องดื่ม
ครับ
หรืออาหาร ที่ดีที่สุดมาให้กับลูกค้าเพราะฉะนั้นเคล็ดลับ ความอร่อยในการกินหม่าล่าดื่มน้ำแร่ก่อน เพื่อเปิดต่อม
ครับผม
น้ำลายของเราเพราะฉะนั้นกินหม่าล่าดื่มน้ำแร่ มันจะคู่กัน
ตอนนี้ถึงเวลาที่เราจะมาชิมหม่าล่าแบบต้นตำรับกันแล้วคุณนันถามนิดนึงอย่างต้องเนี่ยแหละ เกิดมาไม่เคยกินเลยหม่าล่าเริ่มต้นเลยสำหรับคนไม่เคยทานและอยากได้แบบเปิดประสบการณ์เลยนะในการกินหม่าล่าที่แท้จริง
ได้เลยค่ะ
จะต้องทำยังไงก่อน
คือถ้าเข้ามาในร้านนะคะ เดี๋ยวเราจะมี iPad ให้ คือคุณต้องสามารถเลือกใน iPad ได้เลย แต่เราจะแนะนำคุณลูกค้าเสมอว่าคุณลูกค้าคะตัวนี้จะเป็นหมาล่า original ของเราคือหมาล่าเนื้อ เป็น original จากจีนฉงชิ่งเลยค่ะ
ถ้าคนไม่ทานเนื้อล่ะฮะ
ถ้าคุณไม่ทานเนื้อเราจะมีหมาล่า oil ค่ะ
อ๋อ
คือถ้าเป็นหม่าล่าออยนะคะ
ครับ
รสชาติจะไม่เผ็ดจัดจ้านเท่ากับหม่าล่าเนื้อ
และต่อไปยังไงต่อครับ พอเราได้น้ำซุปแล้ว
พอได้น้ำซุปนะคะเราก็จะมีแนะนำให้คุณลูกค้าเลือกจะเป็น
ครับผม
เนื้อสัตว์ที่จะมามิกในหม่าล่าค่ะ
ครับผมซึ่งเห็นว่ามีเนื้อสัตว์หลายชนิด
ใช่
แต่ถ้า original จริงๆเลยมันจะต้องมีเนื้อสัตว์ชนิดไหนครับผม
ก็จะมีกบ
นะฮะ
ต้องกบนี่คือจะพลาดไม่ได้เลย
ครับผม ตอนนี้น้ำเดือดแล้วเอาเลยไหม
ค่ะเริ่มเลยค่ะ
ช่วยกันเลยนะฮะ
ได้เลยค่ะ
อันนี้เนี่ยเนื้อวากิวนี่ต้องใช้เวลาประมาณเท่าไหร่นะครับ
ตอนนี้10 วิเช่นกัน
อ๋อแป๊บเดียวเหมือนกัน ที่นี่เนี่ยกบเขาแบบน่าทานนะฮะที่ใครบอกว่ากบมันเหมือนเนื้อไก่จริงๆมันไม่เหมือนนะมันจะมีความนุ่มความแน่นอะตอนแรกคิดว่าจะกินยากนะ แต่พอเรากินดูจริงๆแล้วอร่อยนะครับ ทีนี้คุณนันถ้าเกิดเพื่อนๆทางบ้านชมรายการเราอยู่ตอนนี้เนี่ยฮะ
ค่ะ
สนใจอยากจะมาทานหม่าล่าอร่อยๆแบบที่ต้องทานบ้าง
ได้ค่ะ
นะครับ ตรงนี้เนี่ยฮะสาขาเอกมัย
ใช่ค่ะ
สามารถเดินทางมายังไงได้บ้างครับ
ค่ะถ้าสมมุติว่าคุณลูกค้าเดินทางมาทางเพชรบุรีตัดใหม่ คุณลูกค้า ขับตรงเข้ามาร้านเราจะอยู่ฝั่งขวามือ
ครับ
ค่ะและถ้าเข้ามาทางสุขุมวิท63ร้านเราจะอยู่ฝั่งซ้ายมือ
ครับผม
ค่ะตรงเข้ามาอย่างเดียวเลยค่ะ
ใครอยากมาอุดหนุนคุณนันก็มาที่สาขาเอกมัยทองหล่อได้นะครับ
ได้เลย ยินดีต้อนรับค่ะ
ครับขอบคุณมากครับ
ค่ะยินดีค่ะขอบคุณค่ะ